จากข้อมูลทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศว่าประเทศไทยได้ก้าวเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมา ซึ่งมีอีกหนึ่งภัยเงียบที่กำลังระบาดหนักอยู่ในขณะนี้คือไวรัส RSV โดยเป็นเชื้อไวรัสชนิดหนึ่งที่เป็นสาเหตุของการติดเชื้อทางเดินหายใจ รวมทั้งส่วนบนและส่วนล่างสามารถติดเชื้อได้ทั้งในเด็กและผู้ใหญ่ แต่ส่วนมากนักจะเกิดในเด็กเล็กๆที่อายุต่ำกว่า สาม ปีสำหรับในประเทศไทยอาจพบการระบาดได้บ่อยในช่วงฤดูฝนหรือช่วงปลายฝนต้นหนาว โดยหนึ่งในสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแพทย์หญิงเพชรดาวโตมีนากล่าวว่า ลักษณะอาการของไวรัส RSV นั้นผู้ป่วยจะมีไข้ ไอ มีเสมหะ น้ำมูก แต่ผู้ป่วยบางรายมีอาการหนัก จะมีอาการเหนื่อย หอบ มีเสียงลมหายใจหวีด โดยมีหลักการ สาม เอส คือ Swelling หลอดลมบวมตีบแคบ ทำให้หายใจหอบเหนื่อย ลมเข้าปอดได้แต่ออกลำบาก จึงทำให้เด็กต้องหายใจเร็ว Spasm หลอดลมไวตีบ ไวต่อการกระตุ้น และ Secretion สารคัดหลั่งในหลอดลมมาก และหลอดลมอุดตันหายใจลำบาก จึงต้องดูดเสมหะช่วย บางรายรุนแรงถึงขั้นหายใจล้มเหลว ต้องให้ออกซิเจน หรือใส่ท่อช่วยเดินหายใจ
อาการที่เกิดขึ้นเขาบอกให้จำง่ายๆ ที่เป็นภาษาอังกฤษคือ สาม S S แรกก็คือ swelling ที่แปลว่าบวม หลอดลมก็จะบวมนะคะทำให้เวลาหายใจก็จะมีเสียงวีดเสียงครืดคราดนะคะ อันนั้นคือ S ตัวแรกคือบวม S ตัวที่สองคือ spasm คือการตีบตันตีบตันของหลอดลมนะคะ อีก S หนึ่งคือ secretion นั่นก็คือมีเสมหะมากขึ้น ก็ทำให้ไอมีเสียงแบบมีเสมหะ แล้วจะมีไข้มีน้ำมูก ถ้าว่าไปแล้วเนี่ยมันก็จะไม่ต่างอะไรกับไข้หวัดใหญ่ หรือว่าไข้หวัดธรรมดาเลย ฉะนั้นตรงนี้ค่ะผู้ปกครองต้องดูว่าน้องเป็นกลุ่มเสี่ยงหรือเปล่า แล้วก็ที่สำคัญนะคะว่าการติดต่อค่ะ ก็บอกว่าติดต่อทางไหนมากที่สุด ช่วงนี้ช่วงโควิด สิบเก้า จะเห็นได้ว่ากินร้อนช้อนฉัน แล้วก็ social distancing รักษาระยะห่าง
สำหรับการรักษานั้นทำได้เพียงดูแลไปตามอาการ ซึ่งขณะนี้ยังไม่มียาต้านไวรัสเฉพาะ ทั้งกินและฉีด ไม่มีวัคซีน ทำได้เพียงพ่นยาดูดเสมหะให้ออกซิเจน ทำได้เพียงพ่นยาดูดเสมหะให้ออกซิเจน เพื่อลดไข้เพียงเท่านั้น อย่างไรก็ตามขอเน้นย้ำเตือนประชาชนจะต้องหลีกเลี่ยงไปชุมชนคนเยอะ หรือหลีกเลี่ยงการอยู่ใกล้ผู้ป่วย อีกทั้งใช้วัคซีนรักษาโรคอื่นๆ เช่นไข้หวัดใหญ่ วัคซีน ไอ พี ดี เป็นทางเลือก สามารถฉีดได้ รวมถึงต้องรักษาความอบอุ่นของร่างกาย เนื่องจากไวรัส RSV นั้นสามารถเติบโตได้อย่างรวดเร็ว สำหรับผู้ป่วยที่มีโรคประจำตัวนั้น เช่น หอบ หืด โรคหัวใจ มีโอกาสสูงที่จะติดเชื้อไวรัส RSV แล้วมีอาการรุนแรงกว่าเด็กทั่วไป ดังนั้นจึงต้องระวังอย่าขาดยาประจำ หากป่วยต้องรีบมาพบแพทย์ และท้ายที่สุดจะต้องทำเป็นประจำคือการล้างมือ สวมหน้ากากอนามัย รักษาระยะห่าง โดยใช้มาตรการเดียวกันกับการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า
ถามว่าล้างมือถูกวิธีไหม นะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือเด็กอะค่ะ ถ้าใครมีลูกเล็กเนี่ย เวลาเราพาไปที่ห้าง จะมีโซนที่เป็นเด็กเล่นมีลูกฟุตบอลอะไรต่างๆ การสัมผัสตรงนั้นนะคะ เขาไวรัสตัวนี้จะอยู่กับสิ่งแวดล้อมอยู่กับของเล่นเด็กเนี่ย ได้ค่อนข้างนานนะคะ ฉะนั้นพอเด็กเล่นเสร็จคนหนึ่งก็เอาป้ายตาป้ายจมูก ก็ทำให้เกิดโรคไวรัสตัวนี้ได้ ฉะนั้นนอกเหนือจากที่ จะล้างมือแล้ว การสัมผัสแล้วการล้างของเล่นค่ะ นะคะ ถ้าเราไปที่ห้างคงยากค่ะที่จะบอกว่าเขาจะล้างทุกลูกบอลที่อยู่ในตะกร้านั้นหรือเปล่า แต่ที่บ้านเราเราทำได้ แล้วก็บิดลูกบิดประตูอะไรต่างๆที่เด็กสัมผัสได้นะคะ แล้วก็ถ้าไปโรงเรียนไปเนอร์เซอรี่ค่ะ ถ้าเห็นว่าน้องมีอาการมีไข้มีน้ำมูกไหลไอจาม หยุดเรียนทันทีค่ะ อย่างน้อย หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ อันนี้ก็จะเป็นการป้องกันเบื้องต้นได้
การทำความสะอาดของเล่นเด็กเป็นประจำ หลีกเลี่ยงควันบุหรี่ โดยทารกที่ได้รับควันบุหรี่จะมีความเสี่ยงสูงที่จะติดเชื้อไวรัส RSV และต้องรับประทานอาหารที่ถูกสุขลักษณะอนามัย ดื่มน้ำมากๆ และให้เด็กพักผ่อนให้เพียงพอ วิทยาศรีสันทัดถ่ายภาพ พรทิพย์เทียนศรี ทีมข่าวโทรทัศน์รัฐสภารายงาน